พาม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  ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมียวคุยเรื่องเหม็น
พามพาม ขอทานที่ไหนมาเดินแถวนี้วะ
เป็นรายการที่จะมานำเสนอความประปงชึ่งบ้าปอคอแตกเรื่องปยอของประเทศข้างบ้านให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้นได้รับรู้กันนะ
ไอ้ซ่องมีตังไหมถ้ามึงมีตังมึงก็ให้เข้าไปเด้มาเดินอะไรแถวนี้วะ
ให้ตังใครเพ่
นี่ไงเห็นเดินอยู่ตั้งนานละ
จะเอาตังมาให้เขาทำไมล่ะเพ่
อ้าวใส่แว่นขนาดนี้สภาพแต่งตัวขนาดนี้ไม่ใช่ขอทานเหรอ
พี่เหมียวพูดเสียหมดเลยนี่เขาใช่ขอทานที่ไหนล่ะเพ่
อ้าวถ้าไม่ใช่ขอทานแล้วทรงอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
นายแบบเพ่
ฮะเนี่ยนะนายแบบ
ใช่แล้วนี่และเขาก็กำลังเดินแบบอยู่เพ่
ฮะกำลังเดินแบบอยู่สภาพเนี้ยเนี่ยนะ
เขาเป็นถึงผู้เข้าประกวดเวทีนายแบบเลยนะเพ่
ท่าทางแบบนี้หน้าตาแบบนี้ถึงไม่ใส่แว่นกูก็จำได้หรือว่า
ใช่แล้วเพ่ ผู้เข้าประกวดนายแบบสุดหล่อของเรานี่ M63 เพ่ แล้วนี่ก็เป็นงานเดินแบบงานแรกด้วยนี่ที่เป็นงานที่ต้องมาเดินหน้าพระราชวังด้วยเพ่
ใครเข้าไปจ้างเข้าเดินแบบวะ ถ้าเดินแบบนี้มาจ้างกูเดินก็ได้เดี๋ยวกูแถมตีลังกาโชว์ด้วย
พี่เหมียวก็พูดไปนี่ถึงเขาจะเดินแบบกะโหลกกะลาหมาไม่รับประทานแต่ก็มีแบรนด์ดังจ้างเขาเดินนะเพ่
แบรนด์อะไรวะ
แบรนด์หลุยเพ่
โอ้โหแบรนด์หลุยส์วิตตองล่ะ
ไม่ใช่เพ่
อ้าวแล้วแบรนด์หลุยไหนวะ
หลุยติงตองเพ่
ไปไปไปไอ้ซ่องมึงไปเล่นตรงนู้นไปคนดูเขาจะรอฟังข่าวสารบ้านเมืองเขมรมึงอะไรของมึงเอาคนบ้ามาเดินแบบลุยติงตองอะไรของมึงไปไปเล่นตรงนู้นไป
ข้าทำผิดอะไรหรือท่านพี่
หัดสะเดิมแล้วเจ้าไม่ผิดหรอกแต่มึงเอามันไปเดินที่อื่นทีเถอะกูขอร้องกูมึนหัว คนบ้าอะไรเดินแบบยังก็ตามห้าควายให้แม่บอ ว่าแต่จัดวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะ
เรื่องเราในวันนี้เป็นเรื่อง วงการเพลงเมืองขแมร์ต้องสั่นสะเทือนกับวงเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่ของเมืองขแมร์ที่เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปขแมร์สไตล์เกาหลีวงนี้ก็คือวงนี้นี่เอง
อ้าวแล้วทำไมไม่อ่านชื่อวงเขาวะ
กลัวลิขสิทธิ์ครับบอส
แม่เขมรพอเขมรก๊อปไทยไม่มีลิขสิทธิ์ที่ไทยอะไรเขมรนิดหน่อยลิขสิทธิ์เยอะแยะมากมายแบบบอ แล้วมันทำไมวะผู้หญิงนักร้องวงนี้เขามีไข้ละ โอ้ยตกใจกูนึกว่าเยซ่ายกระสือตอนสาวๆ คือเข้าเป็นวงขแมร์ป๊อปสไตล์เกาหลีใช่ไหม
ใช่แล้วครับบอส
อ๋อโรงอกไปกูนึกว่าเป็นวงขแมร์ป๊อปสไตล์ป๊อป
ทำไมพี่เหมียวคิดว่าเป็นสไตล์ปอบเพ่
กูก็ไม่รู้ กูเห็นเขาอ้าปากอยู่อย่างนั้นน่ะ กูก็นึกว่าเขาหิวตับไปดิ เออ แล้วเขามีดราม่าอะไรวะ
คือชื่อของวงเขมรเคป๊อปวงนี้นั้น ดันไปตรงกับชื่อ วงทีป๊อปของประเทศไทย เฉยเลยอะนะ
เออ เหมือนตรงไหนวะ
นี่เลยอะ
โอ้โห กูว่าชื่อวงมันไม่คล้ายกันหรอก แต่ว่ามันเหมือนกันเลยแหละ
เพราะเรื่องนี้นี่เองเลยทำให้คนไทยบางกลุ่มนั้นรู้สึกไม่พอใจสักเท่าไหร่อะนะ แล้วคนไทยบางคนนั้นก็พูดถึงประมาณว่า เขมรจ๋า เขมรก๊อปไทยอีกแล้วหรือจ๊ะ แล้วชื่อวงเหมือนกันแบบนี้ แล้วอนาคตข้างหน้าเขมรจะบอกไทยว่าไทยไปก๊อปชื่อวงเขมรอีกหรือเปล่านะ อย่าบอกนะว่าวงเคป๊อปเขมรนั้นเอาชื่อนี้มาจากกำแพงนครวัด หรือคนไทยพูดถึงขั้นว่าปี 2025 แล้ว ชาวเขมรก็คงยังไม่มีปัญญาคิดอะไรเป็นของตัวเองเลยหรือนี่ สมองทึบโคตระโง เหมือนเดิม
เออ แล้วทำไมชื่อวงมันมีเลข 4 อยู่ด้วย แล้วในวงมันมีแค่สามคนวะ
น่าจะเผื่อตำแหน่งในวงแม่ซื้อไว้คนหนึ่งเพ่
อะไรคือแม่ซื้อวะ
ผีที่ดูแลคนในวงเพ่
เออ แล้วสามสาวเขมรเขาชื่ออะไรกันบ้างวะ
ทั้งสามสาวนั้นก็มีชื่อว่า คนนี้น่าจะเป็นลูกครึ่งเขมรเกาหลีครับบอส หรือว่าเป็นคนเกาหลีในเขมรก็ไม่รู้นะ ข้อมูลมันไม่แน่นอนน่ะ พี่เหมียวเพ่ คนนี้ใช้ได้เลยนี่
คนนี้ใช้ได้เลยซ่อง
ใช้ได้เพ่
ถ้าคนนี้ใช้ได้แล้วก็ เฮ้ยอีหนู ไปซื้ออาหารแมวเปียกให้พี่หน่อยสิน้อง
ไม่ใช่ใช้แบบนั้นเพ่
ก็ไม่รู้ เห็นมึงบอกก็ใช้ได้
พี่เหมียวคิดว่าเขาน่าจะชื่ออะไรเพ่
เขาเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วมาอยู่ที่เขมร ชื่อก็น่าจะประมาณ อ๋อ น้องฮีปะ
ไม่น่าจะใช่เพ่
ถ้าอย่างนั้นก็ฮียอนพระ
ไม่น่าใช่เพ่
ฮีพระยอน
พอเถอะเพ่ ภาพขึ้นในหัวเลยนี่ ที่จริงแล้วคนนี้เขาชื่อ น้องแนรี่นั่นเอง ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ
โธ่ นี่มันชื่อในวงการ ชื่อที่กูเรียกนั่นแหละ ชื่อเขา พูดถูกแล้ว
ต่อมาก็สมาชิกคนที่สองคนนี้เลยอ่ะ เออ พี่เหมียวว่าชื่ออะไรเพ่ เห็นเขาบอกว่าเป็นคนเขมรแท้เลยนี่
เออ เป็นคนเขมรแท้ แล้วมาร้องเพลงสไตล์เกาหลี ก็น่าจะชื่อน้องกียอน
ยอนอีกแล้วเหรอเพ่
หรือว่าน้องยอนกีวะ
ถ้าพี่เหมียวไม่รู้นี่ พี่เหมียวไม่ต้องเดาก็ได้เพ่
หรือว่ากีจังอึมวะ
ส่วนชื่อสาวประจำวงคนที่สองนี้ก็คือ น้องเบอร์รี่นั่นเอง
อะไรชื่อเบอร์รี่ มันไม่จริง
พี่เหมียวรู้จักเขาด้วยเหรอเพ่
กูรู้ดิ กูเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ เมื่อก่อนมันชื่อตะขบเขมร
อะไรคือตะขบเพ่
ลูกตะขบไง มึงไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้เพ่
แม่พอเข้าวงการหน่อย เปลี่ยนชื่อจากตะขบมาเป็นเบอร์รี่ซะงั้น เมื่อก่อนตอนเด็กๆ ยังแก้ผ้ากระโดดน้ำหลังนครวัดอยู่เลย
ตรงไหนเพ่
ถามทำไมวะ
จะไปดูนี่ ต่อมาสมาชิกคนที่ 3 นั้น ก็คือ พี่เหมียวว่าชื่ออะไรเพ่เห็นเขาบอกว่าเป็นคนเขมรแท้ด้วยนี่
เออ คนเขมรร้องเพลงเกาหลี ถ้าอย่างนั้นก็ชื่อกีเม่นจุง
กินรอยมาเลยนี่
หรือว่าน้องเม่นจุงกีวะ
พอเถอะเพ่ส่วนสมาชิกคนที่ 3 ของวงนั้นก็ชื่อว่า น้องเรมอนนั่นเอง
โธ่อีมะนาวเขมร
พี่เหมียวรู้จักเลยเพ่
รู้จักสิแม่พอเข้าวงการนิดหน่อย เปลี่ยนชื่อจากมะนาวเป็นเรมอน แบบบอ
ไม่ใช่แค่ชื่อเรื่องวงเท่านั้นที่เกิดดราม่าที่ไปซ้ำวงของประเทศไทย ยังมี MV เพลงใหม่ล่าสุดของพวกเขาที่ดันไปเหมือนกับ วงเคป๊อปชื่อดังจากเกาหลี วงนี้ด้วยนะ ที่ MV เพลงเขมรป๊อปวงนี้นั้น มันช่างไปเหมือนคล้ายกันซะเหลือเกิน อาทิเช่นเหล่าแดนเซอร์ของ MV เพลงเคป๊อปวงนี้
โธ่บ้านนอกเรียกแดนเซอร์
เอ้าจะให้เขาเรียกอะไรนี่
เขาเรียกกันว่าหางเครื่อง
หนักกว่าเก่าเลยนี่ ที่เหล่าแดนเซอร์ใน MV ของเพลงเกาหลีเพลงนี้นั้น เขาจะใส่ไอ้โม่งสีดำกันทุกคนเลยอะแล้วดู MV เพลงเขมร อยู่ดีๆแดนเซอร์ขแมร์ป๊อปของเขมรนั้น ก็ใส่ไอ้โม่งเหมือนกันเลยอะนะ
วายขี้ก๊อป
ต่อมาใน MV เพลงนี้ของเกาหลี เขาจะเล่นหมากรุกด้วยนะ ถ้าสังเกตดีๆ แล้วดู MV เพลงนี้ของเขมร อยู่ๆก็เล่นหมากรุกเฉยเหมือนกันเลยนะ เราที่สำคัญ โทนสี บ้านเบิ้ลการจัดวาง แสงเงา เหมือนกันเป๊ะเลยอะนะ
วายขี้ก๊อป
ที่จริงหลักฐานยังมีอีกมากมายเลยนะ ที่เหมือนกันแบบเป๊ะๆแต่เอาลงมากไม่ได้อะนะลิขสิทธิ์เกาหลีมันแรงอะ
สรุปเรื่องนี้เคป๊อปเขมรชื่อก๊อปไทย MV ก๊อปเกาหลี
ใช่เลยอะ
ถ้าใครผ่านเข้ามาดูคลิปนี้กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยเด้อส่วนคำคมสอนใจในวันนี้ข้อเสนอคำว่า เรียนหนังสือกันเถอะน้องหนูจะได้ไม่ฉลาดน้อยเหมือนเขมรประเทศบงชึงอะไรก็ไม่รู้ เจอใครดีๆ สวยๆ ก็ก๊อปเข้ามาหมด บ้าบอ คอแตก สวัสดีครับ